เมนูวัดใจ
ครับ
โอ้ยมีคนสั่งด้วย
นี่ครับ
นี่ครับ
สามคน
โอ้โห
ตามไซส์ชามเลยครับ
ถามว่าป้านี่กี่คนนะ
แปดถึงสิบคนสิบห้า ไซส์ใหญ่สุดนี้สามร้อยสี่สิบเก้าผมว่าไม่หมดเนี่ยสามคน
สาม เฮ้ยไปของมันวะ
แค่ไข่ก็อิ่มแล้วพี่
ใช่
ไม่ หกคนไม่หมดเลยพี่
โอ้โหช้อนก็ใหญ่ตะเกียบก็ใหญ่นะครับ
ก็อยากลอง
โอ้
ต้องลอง ไม่ลองไม่รู้ เนื้อเน้น
ลองจากนี้มาคือราคา
ร้อยสามเก้าสามหรือห้าคนเสร็จแล้วครับ
ร้อยสามเก้า
เจ็ดสิบเก้าครับ
มีแข่งด้วย
มีแข่งแล้วพี่แชมป์ประเทศไทยอ่ะ
สองชามเหลือ
เหลือสามแล้วครับ
สามแล้วก่อนเที่ยงอาจจะหมดวันนี้นะไม่น่าถึงเที่ยงครึ่ง
ไม่น่าถึง สี่สิบไหม สี่สิบห้าสิบมีอันนี้ห้าห้าสิบ
นี่ด้วย อันนี้พิเศษห้าสิบ
ครับ
สุดอิ่มเลย
เนาะ
ยี่สิบห้า
ครับ
ทำไม่ทัน
ก๋วยเตี๋ยวยืนกิน
โต๊ะไม่พอ แล้วลูกค้ารอเกือบชั่วโมงพี่มันต้องรอตามคิว ถึงต้องเขียนป้ายไว้ว่ารอนานมากอะไรเงี้ย
วนมาสองวันแล้วนะบอกเปิดวนมาแล้วขนเห็นคนมันเยอะเลยกลับไปก่อน
คือคนก็จะเยอะตลอดอย่างนี้เหรอ
ทุกวันเยอะบนเสาร์อาทิตย์เนี่ยเยอะบนอาทิตย์เยอะมาก ก๋วยเตี๋ยวหมูเตาถ่านซอยท่าแดงสามหกโมงครึ่งถึงบ่ายครึ่งบางทีก็เที่ยงก็หมด
นะ โอ้โหจับเวลา
โต๊ะแรกนะกินหมดที่ สามร้อยกว่า สี่สิบปีแล้วเนี่ยแล้วก่อนแม่เขาขาย
แม่ขายมาก่อนเหรอ
ขายมาก่อนสมัยก่อนยายยายก็ขายชามละห้าบาทแล้วก็มาสิบบาท
แม่ขายเนี่ยจะมีชามเล็ก
สมัย
ห้าบาทสมัยก่อนก็อิ่ม
เพราะแม่เขาขายเมื่อยี่สิบกว่าปีแล้ว ก๋วยเตี๋ยวหมูเตาถ่าน
นิยมสุดนี่คือบะหมี่อะไรครับก๋วยเตี๋ยวอะไรฮะ
ต้มยำครับ
ต้มยำนะ
แต่ว่าเด็กสุดเลยอ่ะเตี๋ยว
เมนูวัดใจ ก็คือถ้าเกิดเนี่ยทำได้แค่สิบสองชามต่อวัน ทางนี้แปดชามต่อวัน
หมายถึงมี limit ใช่ไหมต่อวันใช่ไหม
อ๋อ ตอนแรกทำไม่ทันอ่ะ
ก็คือ อ่าเหมือนมันมีจำนวนจำกัดอะถ้าสั่งเยอะคนอื่นไม่ได้กินใช่ไหมอย่างสมมุติไซส์ใหญ่สุดเนี่ยในนี้เขียนสองชามต่อวัน
ก็คือทำแค่สองชาม
อ่า
ตามไซส์ชามเลยครับ
ชาม อย่างเงี้ยเหลือห้าชามแล้วเหลืออีกห้า
ตอนนี้สิบโมงครึ่ง
อ่าเหลือ
ชามใหญ่ออกมาแล้วหนึ่งเหลืออีกหนึ่งชามรองตอนนี้เหลือห้าแสดงว่าถ้ามีเจ็ดคือออกไปแล้วสองอันนี้คือเจ็ดสิบเก้าเหลือเหลือสี่ชาม
อ่าได้อีกสี่
สิบห้า
เฮ้ยสามคนหมดได้ไง ขายมานานยังเนี่ย
นานแล้วครับสามสามปีกว่าแล้วพี่ขายก่อนที่มีโควิดเนี่ย ไซส์ใหญ่สุดตรงนี้สามร้อยสี่สิบเก้า
สาม สามสี่เก้าลองจากนี้มาคือราคา
ร้อยสามเก้าผมว่าไม่หมดเนี่ยสามคน
เฮ้ย
ครับเนี่ยมีไข่ห้าใบสามสี่เก้า
สามสี่เก้า
น้องอยากลอง ก็อยากลอง
ต้องลอง
ไม่ลองไม่รู้
มีเรื่องรายการแข่งขันด้วยครับสุดยอดนักกินเร็วบะหมี่สิบก้อนผู้ชนะเป็นผู้หญิงเขาบอกเป็นแชมป์ประเทศไทย
คนนี้เลย
แชมป์ประเทศไทยกินจุครับก้อยซอยแหลกได้แชมป์เมื่อคราวที่แล้ว แล้วมันมีชามธรรมดาใช่ไหม
มียี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าก็อิ่มแล้วใช่ไหม
อิ่ม
นี่คือชามเท่าไหร่ที่ทำ
แปดสิบเก้า
อ๋อเจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าอยู่ตรงนี้
สิบสองชามเหลือ
เหลือสามแล้วครับ
เหลือสามแล้ว
ก่อนเที่ยงอาจจะหมด
เสร็จแล้วครับ
เท่าไหร่ครับพี่
ร้อยสามเก้าครับ
น้ำต้มยำ อ่า อันนี้ก็จะเป็น น้ำใส อันนี้สำหรับน้ำตก
สี่สิบไหม สี่สิบห้าสิบมี เนี่ยลูกค้ามาเรื่อยๆ
ลูกชิ้นด้วย
อันนี้ห้าห้าสิบ
อันนี้พิเศษห้าสิบ
ครับ
ลูกค้าสั่งเพิ่ม
ห้าสิบก็อิ่ม
สุดอิ่มเลยอะ
เนาะ อย่างเงี้ยแปดสิบเก้าใส่ถุง
เจ็ดสิบเก้า
ครับ
ไม่ยั้งเลยเว้ย
อืม อ่าโต๊ะนู้นอ๋อ
เอาไม่
มีสิบสองชามงอ ตกยี่สิบบินยี่สิบกว่าก็เลยสิบเอ็ดโมงต้องติดคิวเลยอะแต่ที่อยู่อะผมเตรียมมาให้หมดแล้ว
คิว เอออยู่ได้ยังไงวะเนี่ย
แล้วลูกค้างอเกือบชั่วโมงพี่ ถึงต้องเขียนป้ายไว้ว่างอนานมากอะไรเงี้ย
โอ้
มันต้องรอตามคิว
วันนี้นะไม่น่าถึงเที่ยงครึ่ง
ไม่น่าถึง เพราะคนมาร้อยสามเก้าแต่เช้าเลย ก๋วยเตี๋ยวหมูเตาถ่าน ซอยท่าแดงสามหยุดบรรทุกครับหกโมงครึ่งถึงบ่ายครึ่งบางทีก็เที่ยงก็หมด
นะ โอ้โหจับเวลาไป